รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บัตรเดบิต จี เอส บี ไฟว์ บัตรเดียวครบทุกไลฟ์สไตล์จากธนาคารออมสิน
มานี่มานี่ มานี่มานี่ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะแหมพบกับบาเช่นเคยเลยค่ะในรายการ Update Thailand รายการที่จะนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวที่คุณนั้นไม่ควรพลาดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะและที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะแม่หลายคนบอกว่าเอ๊ะมาคาเฟ่แมวที่ไหนหรือเปล่านะคะวันนี้ค่ะเราพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวแบบแปลกอีกแล้วนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราพาคุณผู้ชมมากันที่ศูนย์อนุรักษ์แมวไทยโบราณค่ะอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนั่นเองค่ะคุณผู้ชมก็อยู่ใกล้กับตลาดน้ำอัมพวาเลยนะคะโดยสถานที่ท่องเที่ยวที่นี่นะคะจากที่ดูข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นการอนุรักษ์แมวของไทยนะคะก็จะเป็นพันธุ์ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นวิเชียรมาศที่เป็นตาสีฟ้านะคะคุณผู้ชมซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเจาะลึกถึงในแต่ละพันธุ์กันดีกว่าเพราะว่าที่นี่นะคะนอกจากว่าพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของพันธุ์ไทยที่เป็นแมวเนี่ยแล้วนะคะที่เนี่ยเขายังมีคาเฟ่เปิดแบบนี้ให้นักท่องเที่ยวนั้นสามารถมาเล่นเพลินๆกับน้องได้เลยนะเดี๋ยวมาจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพูดคุยกับผู้ที่จะให้ข้อมูลกันละกันนะคะเดี๋ยวเราไปเจอคนนั้นกันเลยค่ะ มามามาอุ้ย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 
บัตรเดบิต จี เอส บี ไฟว์ บัตรเดียวครบทุกไลฟ์สไตล์จากธนาคารออมสิน
และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมมาอยู่กับแม่แอลเรียบร้อยแล้วนะคะสวัสดีค่ะแม่แอลค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่แอลเองตอนนี้เราเป็นคนเข้ามาดูแลที่เนี่ยทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะก็ตอน
อยากอยากให้อยากให้แม่แอลเล่าให้ฟังก่อนว่าความเป็นมาคือยังไงแล้วใครเป็นคนก่อตั้งที่นี่ยังไงคะ
อ๋อค่ะ เอ่อ คนที่ก่อตั้งที่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นคุณพ่อปรีชา พุกบุตร ท่านน่ะเป็นคนที่รักแมวมาก
อืม
ท่านก็เลยศึกษา แล้วก็เรียนรู้
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ เริ่มต้นเลยเนี่ยท่านเป็นคนที่ผสมพันธุ์ไก่
ผสมพันธุ์ไก่
สมัยก่อนเอ่อสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเลี้ยงไก่
คุณพ่อเขาเริ่มจากไก่ก่อนนะคะ
อ่าจะเริ่มจากไก่เราก็เลยเอาวิธีการที่มาผสมพันธุ์ไก่เนี่ยเอามาใช้ทดลองกับการทำแมว
อืม
ซึ่งมันสำเร็จออกมาแล้วก็เลยกลายเป็นแมวเพชรดีกรีใช่ไหมคะ
อืม อืม
เอ่อแล้วท่านก็ได้แบบทำแมวเนี่ยมาเรื่อยๆจนกระทั่ง
ค่ะ
มีคนที่อยู่ในกลุ่มแมวด้วยกันนะคะ
อืม
เขาก็เข้ามาเข้ามาหาพ่อก็มาแลกเปลี่ยนความรู้กันแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็มาแลกแลกสายพันธุ์แมวกันอะไรเงี้ยค่ะพอที่นี่มีแมวครบสี่สายพันธุ์ที่อยู่ในสมัยรัชกาลที่ห้าใช่ไหมคะท่านก็เลยมีผู้ว่านาวินนะคะมาขอตั้งให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวท่านก็เลยมาเจอกับสายพันธุ์แมวขาวมณี
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งท่านทราบว่าสายพันธุ์ขาวมณีเนี่ยมาจากสมัยรัตนโกสินทร์
อ๋อ
ค่ะที่นี่ก็เลยมีแมวอยู่ห้าสายพันธุ์
ห้า สายพันธุ์มีอะไรบ้างคะแม่ตอนนี้
เอ่อก็จะมีวิเชียรมาศ
ค่ะ
มีโกนจา
โกนจา
ศรีสว่าง
สีสวาท
สุภลักษณ์แล้วก็ขาวมณี
ขามณี โอ้โฮ ตอนนี้มีอยู่ ห้า สายพันธุ์หลัก ๆ เลย
พ่อนภดีเขามีสมุดข่อยเอ้ยสมุดข่อยโบราณนะคะที่เกี่ยวกับสายพันธุ์แมว
อืม ค่ะ
ค่ะท่านก็เลยทราบว่าแมวที่ท่านมีทั้งหมดเนี่ยตรงกับลักษณะของสายพันธุ์แมว
อืม
ที่ที่เป็นสมัยก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม แล้วตอนนั้นที่เริ่มเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวอะค่ะ ตอนนั้นเรามีกี่พันธุ์ หรือว่าเรามีคุณพ่อเก็บมาครบ ห้าพันตั้งแต่เลย
เริ่มแรกเลยมาจากวิเชียรมาศก่อน
อื
วิเชียรมาศวิเชียรมาศเนี่ยคุณพ่อเลี้ยงมาตั้งแต่ตอนเล็กๆแล้วท่านก็ทดลองทดลองโดยการที่ว่า
ม ค่ะ
ก็จับแมวผสมทั่วๆไป
ค่ะ
ปล่อยให้แมวผสมกันทั่วๆไปเองอะไรเงี้ยทีนี้แมวเนี่ยไม่นิ่งก็ออกมาเป็นแมวลายมีอะไรอะไรเงี้ยพือช่วงหลังเขาก็เลยคัดคัดเฉพาะสีออกมาพอคัดเฉพาะสีออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นแมวที่แบบ
อ ม ค่ะ
มีสีที่เหมือนแล้วพอเวลาแกได้ได้สายพันธุ์ที่มันนิ่งแล้วนะฮะทีนี้แกก็ยังเลี้ยงปล่อยอยู่
อ
เลี้ยงปล่อืยปรากฏว่า
ม
เอ่อพ่อผสมกับลูกแม่ผสมกับลูกอะไรเงี้ยพี่น้องผสมกันเอง
ซึ่ง มันก็ไม่ได้ใช่ไหมแม่อ๋อ
อ่าก็ไม่ได้แกก็เลยแยก
อ
แยืกแยกออกมาโดยการที่จำเป็นจะต้องเอาแมวใส่กรงมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ต้องเอาแมวใส่กรง
ม ค่ะ
ถ้าไม่งั้นถ้าเราเลี้ยงปล่อยเอาไว้อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้แมวเนี่ยผสมกันมั่วใช่ไหมคะ
อืมๆ อ
มันก็จะไม่ได้มันจะไม่ได้พันธุ์แท้
ืม แล้วก็ที่นี่เขาก็เลยได้มีการแยกเป็นสัดส่วนให้ ให้ ให้เห็นได้อย่างชัดเจน ดังนั้นก็คือเราก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะแต่ว่าที่สำคัญมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดใครที่เป็นทาสแมวอ่ะ คุณจะต้องว้าวแน่นอน กรี๊ดตั้งแต่เห็นอยู่ไกลๆยังไม่ทันได้เห็นแมวก็กรี๊ดแล้ว
<laughs> ใช่
เวอร์ไปนะคะ
เวอร์ไป <laughs>
พูดถึงตัวเองนะคะ คือชอบแมว ทีนี้นะคุณผู้ชมคะ พอมาถึงนะคะ ก็เลยเพิ่งมารู้ว่า อ๋อ แมวพันธุ์ไทยเนี่ย คือเป็นในลักษณะแบบนี้ จริงๆแล้วเราต้องบอกนะคะว่าทุกวันนี้คนเนี่ยเริ่มเป็นทาสแมวกันเยอะขึ้น
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วก็หลายคนเนี่ยเฝ้าหาแต่เอาพันธุ์ต่างประเทศมาซะเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วนะคุณผู้ชมคะ
อืม
แมวไทยอ่ะสวยๆขี้อ้อนเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ใช่
ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะให้แม่แอ๊วค่ะ พาเราทัวร์กันกันที่นี่ดีกว่าว่า ห้า สายพันธุ์เนี่ยมันมีความแตกต่างยังไง มีลักษณะนิสัยเนี่ยเขาเหมือนกันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ แมวสุภลักษณ์ก่อน
อา ได้ค่ะได้
สุภลักษณ์นะคะคุณผู้ชมคะก็จะอยู่ที่กรงแรกเลยนะ
เชิญเลยค่ะ
แต่ว่าสุภลักษณ์เขาทำงานนะคะ งานหลักเขาคือนอน งานรองเขาคือกินนั่นเองค่ะ <laughs> ปรบมือน้องทำงานดีมากอุ๊ยอุ๊ยนางมองแรงนะคะ นางมองแรง ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่พูดถึงสำหรับสุภลักษณ์ก่อนว่าสุภลักษณ์เนี่ยเขามีรูปร่างยังไงมีเอกลักษณ์ยังไงอะคะแม่
อ๋อ ค่ะ ถ้า ถ้าแบบสายพันธุ์ศุภลักษณ์เนี่ยนะคะ เขาก็จะมีสีทองแดงตลอดทั้งตัว
สีสีทองแดง
อาเป็นสีทองแดงทั้ง ตลอดทั้งตัวค่ะ แล้วทีนี้พอ
อืม
เอ่อ จริง ๆ แล้วน่ะสายพันธุ์ศุภลักษณ์เนี่ยเราได้มาจากตระกูลบุนนาค
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเขาอา
อ๋อตระกูลบุญนาค
ค่ะ เขาก็เรียกมาจาก เขาก็เรียกว่าเป็น เป็นสายพันธุ์ศุภลักษณ์ แต่พอ ณมา
อืม
ณ ปัจจุบันเนี้ยเขาบอกว่าที่มีตำแหน่งแต้มอยู่ด้านหน้าเนี่ย
ค่ะ
ดำ ๆ นะคะ เขาบอกว่าไม่ใช่พันธุ์แท้
อ๋อ
เขาก็เลยมาเริ่ม เริ่มทำ
อ
เอ่อ โดยืการที่ผสมใหม่เพื่อ
ม ค่ะ
กระจายไอ้ตัวดำที่หน้าเนี่ยออกไปให้หมดอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ เขาก็เลย เอ่อ ซึ่งคุณพ่อเนี่ยเขาก็เลยบอกว่ามันจะต้องทำถึง แปด Gen
อืม
แปด Gen
แล้วตอนนี้กี่เจนนะคะที่นี่
ตอนนี้คุณพ่อทำไปแล้ว ห้า Gen
ห้าเจนแล้วถ้าเกิดจะให้ครบแปดเจนต้องอีกกี่ปีแม่
อีกประมาณ หกถึงเจ็ด ปีค่ะ
อีก หกถึงเจ็ด ปีเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูแบบแท้ๆ
<chuckles>
<laughs> อีกรอบหนึ่งนะคะคุณผู้ชมแล้วแล้วตรงตรงนี้เกี่ยวด้วยไหมคะแม่ช่วงช่วงจมูกเขาสันจมูกเนี่ยเกี่ยวด้วยไหมคะ
ซึ่งซึ่งจริงๆแล้ว ไม่ มันมันจะดำ
หรือจะเน้นแค่ตรงนี้
มันจะดำ จริง ๆ แล้วมันจะต้องเป็นทองแดงทั้งหมด สีเขาต้องเสมอกันทั้งตัวค่ะ
แต่นี้คือเราก็จะเห็นว่าเขายังมีลวดลายอยู่บ้างใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ ใช่
เนี่ยเขาจะมีความเข้มของเขาอยู่บ้าง
ใช่ ใช่ค่ะ เขาบอกว่าจริง
อืม
ๆ แล้วเริ่มแรกเลยสายพันธุ์ศุภลักษณ์เนี่ยมันเริ่มมา เขาเอามาผสมกับวิเชียรมาศ ตำแหน่งแต้มมันเลยคล้าย ๆ วิเชียรมาศ ซึ่งจริง ๆแล้วถ้า
อืม
ถ้าหน้ากากเขาดำ ๆ มีรอยดำ
ค่ะ
ๆ เงี้ย เขาจะเรียกที่คนอเมริกานะคะ เขาจะเรียก Permit
อ๋อเปอร์มิท
ใช่
อืม
เขาจะเรียกสายพันธุ์ Permit
ก็ยังใส่หน้ากากอยู่แปลว่าเป็นแมวปลอมนะคะเหมือนคนปลอม <laughs> เหมือนตัวเองที่ปลอมอย่างนี้เลยนะคะคุณผู้ชมอ่ะทีนี้ถัดจากสุภลักษณ์นะแม่แอลเรามาต่อกันที่โกนจา
ค่ะ
โกนจานี่คือแม่หนูเห็นเนี้ยเต็มไปหมดเลยนะสีดำอ่ะ
ใช่ใช่
จริงๆแล้วโกนจานี่มันจะต้องเป็นยังไงแม่
โกนจานะคะ ลักษณะของเขาเนี่ยจะต้องดำปอดทั้งตัว แล้วในตาของเขาจะต้องเป็นสีเหลืองดอกบัว
อื
ต้องไม่มีขาวแซมแม้แต่เส้นเดียว
ม
แล้วก็อุ้งเท้าก็ต้องดำด้วย
อืม อ๋อแต่ว่าแมวดำนี่หลายคนนะกลัวแม่บอกว่าเป็นอัปมงคล
ใช่ค่ะ มันเป็นความเชื่อตั้งแต่สมัยโบราณ แต่จริง ๆ แล้วแมวดำเนี่ยเขาเลี้ยงเอาไว้ แมวโกนจานะคะเขาเลี้ยงเอาไว้เพื่อการค้าขาย
ค่ะ อ๋อ
ก็จะให้โชคลาภทางด้านค้าขาย
งั้นเดี๋ยวเราไป
การทำธุรกิจแบบนี้
อ๋อเดี๋ยวเราไปขโมยแมวดำคนอื่นมันดีกว่า
<laughs>
ล้อเล่นนะคะก็โกนจาก็ทำงานหลักเหมือนกันนะคะนอนอยู่ด้านในนะคะ
นอน นอน
<laughs> ถัดมาดีกว่าแม่แอล
นอนนอน ค่ะ
อันนี้ซึ่งตอนนี้
นอน
นอนนะจ๊ะที่เนี่ยทำงานหลักจริงๆเลยนะคะ
<laughs>
มาถึงวิเชียรมาศกันดีกว่าคุณผู้ชมคือมาชอบมากมาชอบคือในตาเขาอะสีฟ้านะคะแล้วก็ขนอะเขามีการไล่ขนแบบนี้คือเห็นตามในเน็ตอะ เลยก็เลยตามมาดูที่นี่ทีนี้เดี๋ยวบอกถึงลักษณะของวิเชียรมาศกันก่อนว่าวิเชียรมาศเนี่ยมันต้องมีลักษณะยังไงบ้างแม่เรื่องสีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เอ่อ ถ้าเป็นวิเชียรมาศนะคะ วิเชียรมาศเนี่ยลำตัวจะสีเหลืองนวล
สีเหลืองนวล
ตำแหน่งแต้มที่เห็นเป็นสีข้างนะคะออกดำๆเนี่ย
ค่ะ
เขาจะมีอยู่เก้าตำแหน่ง
ค่ะ
ก็จะมีที่หน้า
ที่หน้านี่นี่ตรงนี้เหรอคะแม่ต้องแบบนี้
นะคะ ค่ะที่หน้า ที่หูสอง
นี่
ค่ะ ที่เท้าสี่
ที่ท้องอ๋อ
แล้วก็ที่หาง
ที่หาง
แล้วก็ที่ค่ะ
อ๋อที่หางอย่างนี้ อ
แล้วก็ถ้า ถ้าเป็นตัวผู้นะคะ
ืม
ที่อวัยวะเพศจะเห็นชัด แต่ถ้าตัวเมียจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
อ๋อเดี๋ยวเราต้องไปเปิดไข่น้องดู <laughs> ว่า เป็นยังไงนะคะแม่แล้วพันธุ์นี้คือคือเขาลักษณะนิสัยเขาเป็นยังไงอะแม่
เขาก็จะ
เขาขี้เล่นขี้อ้อนอย่างนี้ไหมคะ
เออค่ะ อ้อนมากค่ะ
อ๋อ
เป็น เป็นแมวที่ขี้อ้อนค่ะ
แปลว่าเหมาะกับการเลี้ยงเอาไว้ข้างในบ้าน
ค่ะ จริงๆแล้วเขาเลี้ยงเอาไว้เพื่อ เอ่อ เกี่ยวกับลาภยศนะคะ อ่า
ว้าววันนี้เดี๋ยวจะมาลุ้นดูนะคะว่ามาจะได้กลับไปหรือเปล่านะคะแอบลุ้นอยู่นะคะแต่ว่าทีนี้นะคะคุณผู้ชมคือเราจะบอกว่าตัวของวิเชียรมาศเนี่ยคือหลายคนเนี่ยก็คงจะแบบชอบเหมือนกับมาคือในเรื่องของการไล่โทนสีต่างๆแล้วก็ในตาเขาว่าสีฟ้าตรงนี้แหละเพราะหลายคนคิดว่าเอ๊ะถ้าสีฟ้านี่อาจจะเป็นแบบฟากฝั่งยุโรปหรือเปล่าเอ๊ะทำไมมาโผล่ในเมืองไทยได้นะคะแล้วอย่างนี้นี่คือจริงๆแล้วโผล่มาในช่วงสมัย
สีฟ้าใช่ค่ะ เออ รัชกาลที่ห้าค่ะ
อ๋อในสมัยรัชกาลที่ห้า
ค่ะ เขาเขามา มาพบในสมัยรัชกาลที่ห้า
อืมอ่ะทีนี้ถัดจากวิเชียรมาศเรามาต่อกันที่
ค่ะ แอบ
ศรีสวัสดิ์เลือดติดล้อไม่ใช่นะคะพอดีมีคนให้เล่นมุกนี้ค่ะคุณผู้ชมก็เลยแบบต้องเล่นให้เขานะคะศรีสวัสดิ์กับโกนจาต่างกันยังไงแม่เพราะว่าโกนจาสีดำเหมือนกัน
อาโกนตาสีดำ แต่ถ้าสีสวาทจะเป็นสีออกสีเทา
อ๋อ
ค่ะ จะเป็นสีเทา เทาปลอดทั้งตัว แล้วในตาของเขานี่จะต้องเป็นเหลืองอมเขียว
ต้องเหลืองอมเขียว
หรือไม่ก็เขียวใช่
อืมแต่
หรือไม่ก็ตาสีเขียวเลย
อ๋อแต่ตาสีสีเขียวเลยนะคะแม่เหมือนแบบตาฝรั่ง
ค่ะ อา เขียวนะคะ ไม่ใช่ฟ้า เขียว
อ๋อสีเขียวเอ้าแม่
หรือไม่ก็เหลืองอมเขียว
อืมแปลว่าตาเขาก็จะถ้าเกิดเป็นเหลืองอมเขียวก็จะลักษณะคล้ายโกนจาเหมือนกันคือตาแบบเหลืองๆแต่อันนี้จะมีให้เหลือบเขียวหน่อย
เอ่อ แต่ถ้าเป็นโกนจา โกนจาเขาจะเป็นเหลืองอำพัน
อ๋อเหลืองอำพัน
ค่ะ
อ๋อ อันนี้เขาบอกว่าเป็น อันนี้เป็นแมวให้แบบโชคลาภด้วยไหมคะแม่
เอ่อ เขาจะใช้ในราชพิธีการแห่ขอฝนน่ะค่ะ
แห่ขอฝน
ค่ะ
อืม
ในเวลาแบบฝนไม่ตก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นความเชื่อของเขาเนาะ ทางคนทางภาคอีสาน
ค่ะ
ทางอะไรเงี้ย เขาก็จะไปแห่
อื
เพื่อทำขอฝน
ม
อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ่ะ อันนี้เป็นสีสวาดนะคะ จะเป็นสีเทาหน่อย
เป็นสีเทา
ทั้งตัว
เทาทั้งตัวนะคะแล้วก็จะมีสีดอกเลาออกมาแบบเวลาเรามองห่าง
เทาทั้งตัว
ๆ ไกล ๆ อย่างเงี้ย
ค่ะ
เอ่อ ถ้าเรามองไปปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นเทาออกขาว ๆ นิดหนึ่ง อะไรเงี้ย
อ๋อ
ที่เขาเรียกว่าสีดอกเลาขึ้นทั้งตัวแล้ว
อันนี้เรามาที่คันนี้ดีกว่าคุณผู้ชมสีขาวล้วน ขาวมณ
อือฮึ
ี น้องทำไมคุยเก่งจังเลยแม่
<chuckles>
ขาวมณีนี่เราก็เห็นบ่อยนะคะ แบบมีคนแชร์แล้วบางคนนะ พอได้ตาสีฟ้ากับสีเหลืองนะ โอ้โหชาวเน็ตนี่เข้าไปแห่ชื่นชมแชร์กันใหญ่เลยขาวมณีแท้จริงแล้วตาควรต้องเป็นสียังไงก่อนแม่
<chuckles> เอ่อ จริง ๆ แล้วเนี่ย ขาวมณีเนี่ยเขาก็จะมาจากตาสีฟ้า หรือไม่ก็ตาสีเหลือง ใช่ไหมคะ
อ๋อก็คือจะฟ้าก็ได้หรือจะสีเหลืองก็ได้
อ่า ก็คือจริง ๆ แล้วขาวมณีเนี่ยเขาจะมี สาม ลักษณะ ใช่ไหมคะลักษณะของเขาเนี่ยก็จะมีตาสีฟ้า
อืม
ตาสีเหลือง
ค่ะ
แล้วก็ตาสองสี
อืม
แต่ว่าแมวขาวมณีเนี่ยเขาจะมียีนด้อยของเขา ก็คือเริ่มแรกเลยมาจากต่อมสีขนก่อน
ค่ะ
เขาไม่สามารถที่จะผลิตเม็ดสีได้ เขาก็เลยกลายออกมาเป็นขาวทั้งตัว
อ๋อ
ใช่ไหมคะ ค่ะ แต่ถ้าเกิดแมวขาวมณีเนี่ย ถ้ามีตาสีเหลืองทั้งสองคู่นะ เอ๊ย ทั้งสองข้าง
ค่ะ
เขาก็จะเป็นตาดีหูดี
ตาดีหูดี
ค่ะ แต่ถ้าเกิดเขาเป็นตาสีฟ้า
ค่ะ
หูเขาเนี่ยก็จะหนวก แต่ก็ได้ยินบ้างค่ะ แต่ก็ไม่มากไม่มากเท่าไรเวลาเขาร้องเนี่ยเสียงเขาจะก้องมากเลย
อาอืม อ๋อ เหรอคะ
เพื่อให้เสียงเขาเนี่ยดัง เพื่อหูเขาจะได้ได้ยิน
ดังเพื่อเขาจะได้ได้ยิน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วถ้าเกิด อ่า ข้างหนึ่งฟ้าข้างหนึ่งเหลืองก็หูข้างหนึ่งดีหูข้างหนึ่งไม่ดี
<chuckles>
<chuckles> เนี่ยตอนเรียนหนูไม่ค่อยตั้งใจเรียนแม่ หนูขอโทษนะคะที่หนูตั้งคำถามแบบนี้กับแม่แล้วถ้าเกิดเป็นตาแบบ
<laughs>
แบบ อ่า เหลืองกับฟ้าแบบนี้แม่
ถ้าเป็นตาสองสีนะคะ ก็จะเป็นข้างที่เป็นตาสีฟ้าเนี่ยเขาจะบอด
โอ้จริงเหรอ
อา เขาจะบอดค่ะ เขาจะมองไม่เห็น แต่หูเขาจะดีนะคะ
อ๋อแต่หูเขาดี
อ่าแล้วตาข้างที่เป็นสีเหลืองก็ดีใช่ใช่
ตาข้างสีเหลืองเนี่ยเขาก็จะมองเห็นแทน อ๋อ
แต่จริง ๆ แล้วถ้าพูดถึงหลักจริง ๆ แล้วเนี่ย ก็คือแมวเนี่ยเขาใช้หนวดเป็นเรดาร์ในการนำทางทุกอย่างนะ
ค่ะ อ
ไม่ว่าเขาจะมีปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับระบบประสาทและระบบตาอะไรของเขาเนี่ยเขาจะใช้หนวด
ืม ค่ะ ใช้หนวด
ใช้หนวดสัมผัสเป็นเรดาร์ในการนำทางของเขา
จริงเหรอคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเลี้ยงแมวเนี่ยห้ามตัดหนวด
อืม
ถ้าตัดหนวดจะมีปัญหากับการที่เขาใช้ชีวิตของเขา
อ๋อ อุ๊ย นี่เป็นเป็นเป็นความรู้
ส่วนหนึ่ง
แต่ทีนี้คุณผู้ชมเราจะเห็นได้ว่าแมวแต่ละชนิดที่เราเนี่ยได้มีการแนะนำกันมา ก็ส่วนมากแล้วจะเป็นแมวนำโชคละกันเรียกว่าอย่างนั้นแต่ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูแมวที่เขาบอกว่ามีลักษณะที่ไม่ค่อยดีละกัน
ค่ะ ๆส่วน อาค่ะ
เดี๋ยวให้แม่เล่าให้ฟังดีกว่า เพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้เกิดจากสมุดข่อยด้วย
ใช่ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูแมวที่ให้โชคไม่ค่อยดีกัน
อา ค่ะงั้นเดี๋ยวพี่
ไปค่ะ
นะ เชิญไปด้านนู้น
ใช่ค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะมีการบอกลักษณะแมวไทยโบราณให้โทษ หก ชนิดนะคะ ทีนี้อยากให้แม่ช่วยยกตัวอย่างสักนิดนึงนะคะว่าเอ๊ะมันจะต้องมีลักษณะยังไงทำไมถึงต้องไปให้ให้โทษตามความเชื่อของคนไทยโบราณ
อ๋อค่ะ ก็แมว แมว แมวที่ให้โทษนะคะ ก็จะมี
ค่ะ
หก สายพันธุ์ มีจะ หกสายพันธุ์นะคะ
อืม
เดี๋ยวเรายกตัวอย่างง่ายๆก่อนเอาชัดๆเลยนะคะ
ค่ะ
ก็คือแมวเหนือโทษ เอ๊ยไม่โทษทีค่ะ
แมว
แมวปีศาจ
แมวอ่าเป็นเป็นแมวเป็นแมวปีศาจก็ได้อ่า
เอ่อ อ่า เป็นแมวปีศาจนะคะ แมวปีศาจ อย่างเมื่อเราเห็นเนี่ย เขาก็จะกินลูกเขา พอเขาคลอดมาปุ๊บ เขากินลูกเลย
อื
ซึ่งจริงๆแล้วถ้า
ม
ถ้า ถ้าเราเทียบกับคน ก็คนใจร้ายถูกไหมคะ
ค่ะ ใช
อ่าเราก็เอาแบบยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะว่า
่
เนี่ยเขาเป็นแมวปีศาจ
อืม
พอเขาคลอดลูกมาปุ๊บ เขากินลูกเขาเลย
เขาก็เขากินลูกเขาเลย
เออ มันก็เลยทำให้คนเนี่ยเขามอง มองแมวในลักษณะพวกเนี้ยว่าเป็นแมวใจร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
อืม
ื ม
ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ
อืมอ่าอีกสักตัวหนึ่งตัวนี้ตัวนี้คุณผู้ชมเห็นบอกว่าเป็นลายเสือนะแต่แม่บอกว่าจริงๆแล้วให้ดูที่ใบหน้าเขาใช่ไหมแม่
อาที่ดูใบหน้าเขา คือหน้าตาของเขาเนี่ยดุนะคะดุร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่า
ก็เลยทำให้แบบ เอ่อ ลักษณะของเขาเนี่ยมันไม่น่ามองอะค่ะ
อืม
เขาก็เลยจัดออกมาเป็นแมวที่แบบโหดร้ายอะค่ะ ด้วยที่จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
สัตว์พวกเนี้ยแมว แมว แมวเนี่ยจริงๆแล้วอะเขาก็จะมาจากเสือ
ค่ะ อืม
ใช่ไหมคะเขาก็จะมาจากเสือซึ่งถูกพัฒ ถูกพัฒนาออกมาอ่าถูกพัฒนาออกืมาให้มาเป็น
ถูกพัฒนามาอ ม
ให้ไปเป็นสัตว์ตัวเล็ก
ค่ะ
เขาก็เลยเรียกว่าแมว ความดุร้ายของเขาก็ยังมีคงอยู่
อืม อ
นี่แหละค่ะเขาก็เลยทำให้
ืม
เอ่อ เขาก็จะจัดแยกออกมาเป็นประเภทออกไปว่า เนี่ยหน้าตาเขาเป็นอย่างเงี้ย รูปร่างลักษณะไม่สวยไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยแบบทำให้
อย่างนี้อา
เอ่อ ความนิสัยความดุร้ายของเขานี่ยังคงอยู่เขาก็เลยจัดเป็นืแมวร้ายให้โทษชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ
อ ม อืมอย่างไอ้ตัวลายเสือนี่นะคุณผู้ชมเขาบอกว่าในตาเขาจะมีสีแดงเจือสีเปลือกตมมีเสียงร้องเหมือนเสียงผีโป่งนะคะแล้วก็ชอบอยู่ตามป่าตามเขา
อาใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นแมวให้โทษอีกหนึ่งชนิดแบบนี้นั่นเอง
ค่ะใช่ค่ะ
นะคะนี่เป็นเพียงแค่เรายกตัวอย่างให้กับคุณผู้ชมนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากรู้เรื่องมากกว่านี้ตรงนี้จะมีการบอกไว้หมดเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชมแมวในแต่ละสายพันธุ์กันเพิ่มเติมดีกว่านะคะว่าน้องๆนั้นเนี่ยทำงานดีขนาดไหน <laughs> ก็คือการนอนนั่นเองนะคะไปค่ะคืออันเนี้ยม้าจะบอกนะว่าถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาเห็นเป็นแมวไทยทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่าปกติเนี่ยได้มีโอกาสไปตามพวกคาเฟ่แมวหรือว่าเล่นกับแมวของคนที่เรารู้จักเนี่ยเรารู้สึกว่าอ๋อสมัยก็จะมีแต่พันธุ์จากต่างประเทศทั้งนั้นเลยทีนี้พอเรามาเจอแมวไทยจริงๆแล้วคือขี้อ้อนขี้อ้อนสุดนะคะคุยเก่งสุดเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะรู้ว่าแต่ละตัวนั้นเนี่ยตรงตามลักษณะสมุดข่อยที่เนี่ยมีเพราะว่า
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
แอบเห็นมาแล้วค่ะที่บอกว่าอยากเห็นตาแบบเหลืองเขียวเมื่อกี้แม่ก็พาไปส่องมาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จัดแสดงโชว์แบบนี้ให้เราได้เห็นเลยจริงๆแต่ว่าทีนี้นะคะคุณผู้ชมคะคือนอกจากว่าเราเนี่ยจะได้รับความรู้ในเรื่องของลักษณะที่ดีของแมวไทยชื่อแต่ละพันธุ์ของแมวไทยแล้วก็ลักษณะที่ให้โทษของแมวไทยนะคะคุณผู้ชมคือที่เนี่ยก็สามารถที่จะให้พวกเรานั้นเนี่ยได้ไปลงมือเล่นกับน้องแมวที่นี่ได้เพราะแม่ก็จะมีการสับเปลี่ยนไปให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ลองเล่นด้วยนะคะสุดท้ายแล้วให้ทางคุณแม่ฝากกันก่อนนิดนึงว่าที่เนี่ยเราเนี่ยเปิดกี่โมงเปิดวันไหนบ้างมีปิดบริการบ้างไหมยังไงคะแม่
ค่ะ อ๋อค่ะ ศูนย์อนุรักษ์แมวไทยนะคะ ก็จะเปิดอยู่ที่ เก้าโมงเช้าถึงห้า ถึงห้า เออ ถึง
ประมาณสี่ห้าโมงเย็นไหมแม่
อ่าประมาณ ห้าโมงเย็นอ่า
อื ม
ถึง ห้าโมงเย็น แล้วก็ เอ่อ จะไม่มีการปิดค่ะ เราจะเปิดทุกวันอยู่แล้ว
ค่ะแม่แล้วถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าบอกว่าอาจจะไม่สะดวกในเรื่องของการเดินทางมาแล้วบอกว่าสนใจที่อยากจะจองแมวกับแม่ด้วยนะคะหรือว่าอยากจะติดตามกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นที่นี่ว่าเอ๊ะที่นี่ในในแต่ละช่วงเทศกาลมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างเรามีช่องทางไหนบ้างที่ให้กับนักท่องเที่ยวสามารถติดตามของพวกเราได้บ้าง
เอ่อ จริงๆแล้วอะของเราอะมีเพจนะคะเพจจะขึ้นว่าศูนย์อนุรักษ์แมวไทยสมุทรสงครามค่ะ
อ๋อ อืมก็เข้าไปติดตามได้เลย
ก็ติดตามได้ ได้เลยค่ะ
แล้ววันนี้นะคะทางรายการต้องขอขอบคุณแม่แอลเป็นอย่างมากนะคะที่สละเวลาพาเราทัวร์แล้วก็ให้ความรู้โดยเฉพาะกับทาสแมวอย่างมากมากเลยนะขอบคุณนะคะแม่แอล
ค่ะค่ะ ค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเวลาของรายการหมดกันแล้วค่ะคุณผู้ชมครั้งหน้าเนี่ยพวกเราจะพาไปท่องเที่ยวที่ไหนฝากติดตามกันด้วยละกันนะคะส่วนวันนี้มะแม่แอลแล้วก็ทีมงานต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ